วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire นะทุกคน ซึ่ง ว้าว ชุดเท่อยู่นะ เปิดพี โอเควันนี้ผมจะมาเล่นแบบ ก็เดี๋ยวมาเล่น Free Fire ให้ดูนะทุกคนว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ อย่าด่านะทุกคน ผมก็เล่น Free Fire ไม่เก่งนะทุกคน rank ก็ไม่ได้ตึงนะครับ มันก็ rank แดงแต่ว่า ถ้าตึงจริงมันต้อง Master เดี๋ยว วันนี้ขอไป soft ๆก่อน เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปเล่นอื่นให้ดูเดี๋ยววันนี้เล่นหมาป่าเดียวดายก่อนนะ ทุกคนนะผมจะเล่นหมาป่าเดียวดายก่อนนะเดี๋ยวจะมาอัดคลิปลงทุกวันเลยเคป้าเคป้า เดี๋ยวฮะไม่ให้คนดูเสียเวลามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งผมจะเล่นแค่ปืนที่ผมถนัดนะทุกคน โอเคมาเลยครับ ทุกคนมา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 เลย อันนี้ผมจะรีบจบนะทุกคน จะ อุ้ยอะไร อุ้ย my god เดี๋ยวตั้ง นี่ที่ผมไม่เก่งนะคน โอ้โห โอ้โหทุกคนผมจะโดนโอ้ โอ้ พี่ขอโทษนะคนผม ไม่ตึงนะทุกคน ต้องเข้าใจผมด้วยนะทุกคนผมไปเล่นสายไฮไลท์อัดตัวนะทุกคนผมไม่ได้ damage แรงทุกนัดนะครับทุกคนผมไม่ใช่ RUOK นะครับที่แบบยิงนัดเดียวโป้ง ใช่ทุกคนไม่ใช่นะผมไม่ใช่ RUOK นะ ไม่ได้เล่นเก่งนะทุกคนผมเนี่ยขนาดผมล็อกไอ้บอยยังล็อกไม่ดีเลยยังล็อกไม่เลยเลย โอ้ทำหาห้อง ดูดิโอ้โห สองศพอย่างนี้ ยังไม่รายงานแล้วกันเดี๋ยวจะแก้แค้นก่อน จะแก้แค้นมันทุกคน ไหนเดี๋ยวผมต้องเล่นสไนล่าหัวไม่ได้เก่งนะทุกคน เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวพอเล่นได้แล้วครับทุกคนหน่อย ผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า เครื่องผมมันไม่ค่อยเล่นทุกคนคือ ไม่มีงบ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคนแต่ผมไม่ชอบพวกที่พฤติกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรขนาดนั้นทุกคนว่าเฮ้ยห้ามซ้ำศพนะ เห็นไหมครับทุกคน ผมเล่นไม่เก่งนะผมก็บอกอยู่ผมแบบคอมผมก็เล่นไม่เป็นนะเล่นเป็นแต่มือถือ แต่นะต้องเข้าใจผมด้วยชิป โอเค ผมเล่นเป็นซองใหม่ผมก็บอกเลยแล้วกันนะทุกคน แล้วตอนนี้มันคงไม่มีแบบ damage ดง damage แดงนะทุกคนดูนะทุกคน เพราะผมไม่ใช่ไอ้สกิป เจอเกมซิ่งแล้วเนี่ย ผมไม่ใช่นะทุกคน ผมแค่ผู้เล่นธรรมดาที่อยาก ผมสับปืนยังสับไม่เก่งครับ ปืนซองใหม่สับอย่างเร็ว เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะลองคำนวณระเบิดให้ตกลงตรงนี้ ไม่รู้จะติดป่ะนะทุกคน โอเคประมาณนี้ โอ้โหเนื้อลงเกิน เดี๋ยวให้มันมาสวย โอ้ยโดนระยะจูบ เร็วไปอ่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยว
Heroes in action,
โคตรเร็วเลยอ่ะ
24/7.
เอางี้ไงเดี๋ยวไปเล่นโหมดไฮไลท์ให้ดู ถึงจะไม่ถนัด เลยอ่ะไม่ถนัดเลยอ่ะโอ้ ไม่ถนัดเลยนะโหมดไฮไลท์ แต่ ไม่ใช่ดิต้องอยู่ครับแรง ใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว ไหนว่า จะไหนวะ นี่ไง โอเค ในเวลามัน6 นาทีนะทุกคน1-1นะไม่หมด1-1เบิ่ม อะไรอ่ะนี่มันไม่อ่ะอ๋อ ลืมไม่ได้เล่นนานทุกคน โอ้โทรศัพท์ดีเกิน คือผมขอโทษนะคนที่ผมเล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลย ไม่โดน สองเม็ดดิครับอันนี้ไฮไลท์นะครับ สองเม็ดเดียวนะ สองเม็ดเลยสองเม็ดเลย โอเคเอาเลยโดนขนมปังนะนั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันนะทุกคนมัน เดี๋ยวมันยืนรอวะ โอ้ โห Come on โอ้ย มาครับคนผมใจสู้นะ โอ้โหโอเคมาได้รอไหมวอแล้ว แอบ โทรศัพท์ผมราคานิดหน่อยนะคะทุกคนมันก็เลยไม่ได้แบบ เล่นขนาดนั้นแต่ว่า คือผมเป็นคนที่ถึงโทรศัพท์ไม่ดีนะแต่ใจผมสู้พอนะทุกคน ขอโทษนะคนที่คลิปนี้มันจะนานนะสำหรับ โอ้โหวันนี้คือเดือด มีคนดีว่ะ ยอมรับดีว่ะคนดีจัง ตรงนี้ก็คนดีอยู่นะ เฮ้ย นัด เชีย คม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 อยู่ ซึ่งผมไม่ใช่คนที่แบบจะเล่นตึงแบบ ผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเก่งนะทุกคน ถ้าสมมติแบบโอ้ยไก่ผมไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่ โอ้โห ตึงจังวะ เล่นโหดจังเลยเดี๋ยวเราจะมานี้ อันนี้ก็โดนแล้วเหรอวะเนี่ย ก็ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวว่าทำไมเราถึงเกิดขนาดนี้ เนี่ยตึงจังวะ ของเน่า เรามี7 รอบใช่ไหมเดมี7โอ้ทุกคนผมว่าผมไม่แบบ โอ้ มันน่าตึงจัง เชี่ยตึงจังเลยอ่ะ เดี๋ยว ให้ตึงกันจังเลยอ่ะ โอ้โห ผมว่าพี่เอาผมดู ได้ แต่นี่ เจีย เชื่อมันจะหลอกมาทางนี้ โอ้ เฮ้ย แตกเลยดิ หมับแม่ง ทุกคนนะผมจะมีคำหยาบนิดๆไม่ขั้นจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะทุกคน เชื่อเดี๋ยวเรา อย่ายิงดิเพื่อนเดียว แต่คนนี้เขาเล่นดีอยู่นะเขาไม่อัดไอวอลนะทุกคนถือว่าเล่นดีว่าเล่นดี เล่น โอ้โห แต่สองนัดนี่แม่งน่ากลัวนะทุกคนสองนัดนี่คือว่าน่ากลัว โอ้โห my god ชิลล่อ แต่มันไม่ใช่ไฮไลท์จริงไงอันนี้แค่ไฮไลท์นักแข่งขนาดนั้น ก็มันทำไม่โดนนิดเลยอ่ะ จุบจิ๋ว ออกมาไม่ได้หรอก ทุกคนเมื่อกี้เครื่องนิดแป๊บนึงนะทุกคน แต่มันไม่ส่งผลให้การเล่นถึงขนาดนั้นนะทุกคน โอเค แล้วก็ปั๊มยาด้วย อุ้ยเชี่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 ยเอาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวใจอย่างนี้ดิเพื่อนโบ come on come on bro come on come on come on ครั้งนี้ต้องดูเดือดนะทุกคน ปึ๊บ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะทุกคนอุ้ย ก็สนุกอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฝึกไฮไลท์มาเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะทุกคนแต่ครั้งนี้จะพ่ายแพ้นะทุกคนถือว่าคนนี้ก็ เก่งกับผมนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูถึงตรงนี้นะคะทุกคนซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เล่นอะไรเก่งเลยนะทุกคนแต่นะ ก็ถ้าสมมุตินะทุกคน แบบว่า ถ้าสมมุติว่าแบบโอ้โหมีอะไรนะ ถ้าสมมติมีอะไรที่แบบอุ้ยเราเริ่มเล่นเก่งแล้วว่ะเนี่ยผมจะมาอัดคลิปลงตลอดนะทุกคนคือแบบรู้สึกอยากจะอัดคลิปลงตลอดนะมันรู้สึกแบบดีนะทุกคนที่แบบมีคนดูเราอะไรเงี้ย นะทุกคนขอจบการทำคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคน เอ้ยเอ้าจะได้จบดีๆอยู่แล้วบ๊ายบาย